งานอาชีพ หนึ่ง การจัดประสบการณ์อาชีพ สถานการณ์แรงงานซึ่งอาจเกิดจากปัจจัย ดังนี้ หนึ่ง อัตราการมีส่วนร่วมในกำลังแรงงาน สอง อัตราการจ้างงาน สาม อัตราการว่างงาน สี่ อัตราการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของสถานประกอบการ ห้า อัตราการเกิดข้อพิพาทแรงงาน ข้อขัดแย้งในสถานประกอบการ สอง ประกาศรับสมัครงาน เทคนิคการประกาศรับสมัครงานที่มีประสิทธิภาพ มีดังนี้ หนึ่ง ระบุกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน สอง ข้อความในประกาศรับสมัครงาน สาม จัดส่งเอกสารการรับสมัครงานไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักศึกษา สี่ จัดส่งเอกสารการรับสมัครงานไปยังกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักวิชาชีพเฉพาะทาง ห้า การติดประกาศรับสมัครงาน หก การประกาศรับสมัครงานโดยฝากข้อความผ่านเว็บไซต์ เจ็ด การประกาศในหนังสือพิมพ์ แปด การปิดประกาศในองค์กร สาม ขั้นตอนการรับสมัครงาน หนึ่ง การกำหนดลักษณะงาน สอง การวางแผนรับสมัครงาน สาม การกำหนดรายละเอียดเพื่อให้เกิดการจูงใจในการสมัครงาน สี่ การดำเนินการรับสมัครงาน สี่ การกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครงาน คุณสมบัติของผู้สมัครงาน หนึ่ง ความชำนาญ skill สอง ความพยายาม effort สาม ความรับผิดชอบ responsibility สี่ สภาพของงาน job conditions การประกาศรับสมัครงานจากบุคคลภายนอกมีกลยุทธ์ดังนี้ หนึ่ง การรับสมัครงานด้วยตัวเอง walk in สอง การเขียนจดหมายสมัครงาน write in สาม การสมัครงานผ่านระบบสื่อสารโทรคมนาคม telecommunication สี่ การประกาศรับสมัครงานโดยการโฆษณา Advertising ห้า การรับสมัครงานผ่านสถาบันการศึกษา Education Institutions หก การรับสมัครงานผ่านสำนักจัดหางาน Employment Agency เจ็ด การสมัครงานกับบริษัทแสวงหาผู้บริหาร Executive Search Firm แปด การสมัครงานกับตลาดนัดแรงงาน Job Fair เก้า การสมัครงานผ่านสหภาพแรงงาน Labor Union การประกาศรับสมัครงานจากบุคคลภายในมีดังนี้ หนึ่ง การปิดประกาศตำแหน่งงานที่ว่าง เช่น แจ้งในจดหมายข่าว หนังสือเวียน สอง การรับสมัครแข่งขันเพื่อบรรจุตำแหน่งงาน ห้า ความรู้ความสามารถของตนเอง ความสามารถ competency หมายถึง ความรู้ ทักษะ และพฤติกรรมการทำงานของผู้ปฏิบัติงานที่มีผลงานดีเด่น องค์ประกอบของความสามารถได้แก่ หนึ่ง ความรู้ knowledge สอง ทักษะ skills สาม แนวคิดเกี่ยวกับตนเอง self concepts สี่ คุณลักษณะ traits ห้า แรงจูงใจ motive เทคนิคการพัฒนาความสามารถในการทำงานสำหรับตนเอง หนึ่ง รู้อารมณ์ตนเอง สอง รับผิดชอบ สาม การควบคุมอารมณ์ สี่ ลดความเครียดในการทำงาน ห้า ฝึกสมาธิ หก ความตั้งใจ เจ็ด ความเชื่อมั่นในตนเอง แปด การลองผิดลองถูก หก ผลตอบแทน หนึ่ง รายได้หรือค่าตอบแทนได้แก่ ค่าตอบแทนรายเดือน ค่าตอบแทนพิเศษ ค่าตอบแทนรายชั่วโมงหรือรายวัน สอง สวัสดิการ เช่น สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลสำหรับข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ประกันสังคมสำหรับพนักงานบริษัทเอกชน ลูกจ้างชั่วคราว โบนัสประจำปี เจ็ด การเตรียมตัวเข้าสู่อาชีพ หนึ่ง มีวุฒิการศึกษาตรงตามตำแหน่งงานอาชีพที่สนใจ สอง มีความเป็นผู้นำ กล้าแสดงความคิดเห็น กล้าตัดสินใจ สาม มีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์ในสำนักงาน หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์อื่นๆ สี่ มีความสามารถทางภาษาต่างประเทศ ห้า มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยิ้มแย้มแจ่มใส หก มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นทำงานจนประสบความสำเร็จ เจ็ด มีความมั่นใจในตนเอง เชื่อว่าตนมีความสามารถที่จะทำงานให้สำเร็จ แปด มีความขยัน กระตือรือร้นในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ อดทนในการทำงาน แปด ทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพ หนึ่ง การวิเคราะห์งาน สอง การวางแผนในการทำงาน สาม การปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอน สี่ การประเมินผลการทำงาน